ธรรมะมันคือทำงานทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ค่ะ
ไม่มีเทพองค์ใดไหนในโลกมาสร้างให้เราแม้กระทั่งพระพุทธเจ้า ท่านประสูติออกมาก็ยังมีโหรหลวงมาทำนายว่า ต่อไปจะเป็นศาสดาเอกของโลก
อืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะถูกฟ้าลิขิตมาแล้วพวกคิดอย่างพี่วี่นะเกิดแก่เจ็บตายหรือตายแน่
ค่ะ อา
เธอจะกลัวไม่กลัวเธอก็ต้องตาย
ค่ะ
ก่อนจะตายนี่นะจะอยู่ยังไงไม่ให้ลำบากลำเค็ญ
ค่ะ
ไอ้ที่ว่าจะไปธรรมะหรือไปนั่งสมาธินี่นะไร้สาระ
อือฮึ
ใช่หรือเปล่าแม้แต่พระองค์เองก็ยังเอาตัวไม่รอด
ค่ะ อา
ก็ยังกลุ้มใจทุกข์ใจก็ยังทำผิดคิดผิดทำพลาด
ค่ะ ค่ะ
ทั้งทั้งที่ท่านเป็นอรหันต์บันดาลมีฤทธิ์มีเดชก็ยังต้องไปติดคุกติดตารางบางคนก็เพราะผู้หญิงบางคนก็เพราะคอร์รัปชันเงินทอง
ค่ะ
เกิดความโลภมันคืออะไรมันคือฟ้าลิขิตใช่ไหม
ค่ะ
พี่จึงบอกทุกคนนี่นะเธอเนี่ยมารู้ชีวิตรู้จิตมนุษย์รู้จิตตัวเองรู้ล่วงหน้าแล้วคุณนี่นะจะหลุดพ้นจากความทุกข์
อืม ค่ะ
เช่นเลยว่าเดือนนี้เราอยู่กับอารมณ์ไหน
ค่ะ
เรากำลังทุกข์สาหัสสากรรจ์ติดหนี้คนก็มาทวงไม่มีจะให้
ค่ะ
เรื่องอะไรมันจะหลุดถ้าตัวเลขมันเป็นเลขคู่แล้วนะเดือนนี้เธอจะหลุดมันก็ต้องมีคนมาช่วยหรือมีทางออก
ค่ะ
แล้วเราสบายใจไหมในเมื่อเรามารู้นี่เราทุกข์แม้ทั้งหมดคนเราเนี้ยอยู่ยังไงเนี่ยนะไม่ให้ลำบากลำเค็ญก็คืออยู่อย่างผู้รู้เท่าทันก็คือต้องรู้เธอต้องถอดจิตมารู้ใจรู้จักรหัสชีวิตของตัวเองเราอยู่กับอารมณ์ไหนคุณจะได้ไม่ทำผิด
<unintelligible> ค่ะ อืม อืมค่ะ
เนี่ยอันนี้เขาเรียกตารางแผนที่ชีวิตนะนะ
ค่ะ
ตัวเลขไม่กี่ตัวแค่เจ็ดตัวน่ะมันจะบอกเรื่องราวของคุณทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ
แล้วคุณจะคลายทุกข์คลายเครียดแล้วคุณจะไม่ทำผิดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่บอกคนเราเกิดมานะต้องรู้เท่าทัน
อืม
เขาเลยต้องมีความหวังแล้วก็กำลังใจเพื่อเอามาให้ชีวิตนี่นะมีทางออก
ค่ะ
ถ้าคนเราเกิดมานะไม่มีความหวังไม่มีกำลังใจแล้วนะอยู่แบบมืดมนนี่นะขาดทุนชีวิตนี่เป็นเรื่องจริง
อื ม ค่ะ